ที่
จำนวนกี่ชุด
จำนวน300ชุดนะครับ นะ
เพื่
เพื่อก็ให้ประชาชนผู้เดือดร้อน
อ
ในโควิดรอบ2ที่เราช่วยกันนะคนพัทยาเราช่วยกัน
เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ที่ร้านอาหารเก่งบาลีฮาย บริเวณท่าเทียบเรือท่องเที่ยวพัทยาใต้ แหลมบาลีฮาย เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ผู้ประกอบการร้านอาหารเก่งบาลีฮาย ได้จัดกิจกรรมแจกอาหารให้กับชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 รวมทั้งสิ้น 300 ชุด ทั้งนี้พบว่ามีประชาชนทยอยเดินทางมารับแจกอาหารกันอย่างต่อเนื่องตลอดการจัดกิจกรรม โดยมีเจ้าหน้าที่จากเมืองพัทยาคอยอำนวยความสะดวก ดูแลความปลอดภัยด้านการจราจร และควบคุมให้ผู้รับแจกปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันโรคไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ทั้งเรื่องของการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล การคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ จุดบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และจุดบริการหน้ากากอนามัย ด้านนายวัฒนะมีสุธา เจ้าของร้านอาหารเก่งบาลีฮาย เปิดเผยว่าตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ได้จัดทำอาหารแจกประชาชนที่ได้รับผลกระทบไปแล้วในรอบแรก และครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่จัดขึ้น เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ตกทุกข์ได้ยาก ตลอดจนเป็นการส่งต่อกำลังใจให้พี่น้องชาวพัทยาทุกคนผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ โดยจะได้ดูความเหมาะสมและความลงตัวอีกครั้งก่อนจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นอีกเรื่อยๆ
มีผม
มีอะไรบ้าง
คุณเก่งพัทยามีส้มมีข้าวมีน้ำมีโอเลี้ยง นะครับมี คุณแนนสปีกโบ๊ทมีที่หนึ่งพัทยาชูมี คุณลูดี้
จำนวนกี่ชุด
จำนวน300ชุดนะครับ นะ
เพื่
เพื่อก็ให้ประชาชนผู้เดือดร้อน
อ
ในโควิดรอบ2ที่เราช่วยกันนะคนพัทยาเราช่วยกัน มีผลกระทบจาก รายได้ ตกงานนะ เราก็ช่วยประชาชนที่มีเดือดร้อน เรายินดี มีต่อเนื่องครับมีต่อเนื่องมีต่อเนื่องนะเรามีต่อเนื่อง เราจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายดีขึ้นนะ แต่ช่วยกันคนพัทยาช่วยกันนะครับ ขอให้สื่อมวลชน ช่วยกันนะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผม